องค์นี้คือรูปหล่อหลวงพ่อทองวัดเขากบนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับ เนื้อทองผสม ใต้ฐานเนี่ยนะครับจะบรรจุอัฐิของหลวงพ่อนะฮะเมื่อสมัยปีพ.ศ. 2484 นะครับ โดยหลวงพ่อเดิมนะฮะพุทธสโลนะฮะมาร่วมพิธีนะฮะเป็นผู้ปลุกเสกนะฮะนี่นะครับลูกศิษย์ก็ทำขึ้นเพื่อที่จะรำลึกถึงหลวงพ่อทองวัดเขากบนี่ฮะเนื้อทองผสมเหี่ยวๆย่นๆแบบนี้เลยนะฮะกายภาพก็เป็นพระที่ดีนะครับ แล้วก็น่าบูชาน่าใช้นะครับอีกหนึ่งองค์ เป็นพระที่สร้างน้อยแล้วก็หายาก องค์นี้สนนราคาแบ่งปันนะฮะที่ราคา 30,000 บาทนะครับ นี่นะฮะหายากนะครับ เป็นพระที่ดีนะฮะน่าใช้แล้วก็มีพุทธคุณนะครับ นี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูธรรมชาติดูสนิมโลหะกันที่กล้องใหญ่อีกทีนึงนะฮะกล้องกำลังขยายสูงนะฮะอย่างตรงนี้ก็เป็นชายจีวรนะฮะก็จะเห็นว่ามีการฟูปูดนูนนะฮะมีสนิมโลหะเนี่ยเกิดขึ้นนะฮะบนพื้นผิวหรือ texture ของ รูปหล่อองค์นี้นะครับ มีการซ้อนทับเนี่ยนะคือพระที่ผ่านกาลเวลานะฮะมีความปูดนูนอย่างชัดเจนนะครับนี่นะฮะปูดนูนขึ้นมาอย่างชัดเจนนะฮะแล้วก็มีสนิมเนี่ยนะครับเป็นเม็ดข้าวสารทับกันมาเรื่อยๆนะนี่2484 ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่น่าสะสมบูชาไว้นะครับ ถือได้ว่าเป็นพระหลักของประเทศไทยนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ สวัสดีครับ